ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆ วิวสวยๆ ได้ธรรมชาติมากๆนะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องค์รักษ์นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการของเรานะคะ เป็นสวนร่มรื่นมากๆค่ะ พื้นที่เหมาะกับการปลูกบ้านพักอาศัยแปลงเล็กๆนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวา จนถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท จนถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวา สดผ่อนได้รับทุกเงื่อนไขเลยค่ะ ซื้อผ่อนดาวเพียง ห้าหมื่น บาทต่อแปลง ซื้อสดโฉนดของเราพร้อมโอนให้เลยนะคะ ผ่อนตรงกับโครงการนานถึง ห้า ปีค่ะ ผ่อนขั้นต่ำได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดจัดนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า นะคะ โทรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ